สุขและทุกข์นี้ก็เปรียบเสมือนงูตัวหนึ่ง ทางหัวมันก็เป็นทุกข์ ทางหางมันก็เป็นสุข สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงะทุกท่านคะ หากใครได้ยินชื่อหลวงพ่อชา คงไม่มีใครไม่รู้จัก เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ปรากฏในหนังสือ ชีวประวัติ ศิลาจารวัตรของหลวงปู่ชา มีอยู่ตอนหนึ่งที่แปลกและน่าสนใจ และถูกนำมาเล่าต่อกันมาสืบต่อมาเรื่อยๆ แม่ชีบุญยุได้พูดถึงเรื่องราวที่มีงูใหญ่มาอยู่ด้วย เป็นงูจงอางหางกุด หลวงพ่อชาจึงเรียกงูตัวนี้ว่า ไอ้หางกุด ซึ่งบริเวณวัดช่วงสร้างแรกๆนั้น มีงูจงอางหางกุดอยู่ตัวหนึ่ง ตอนเช้าๆ เมื่อหลวงพ่อชาออกไปบิณฑบาต มันก็จะเลื้อยตามหลังทับรอยเท้าของท่านไป เช้าวันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อชา กำลังเดินบิณฑบาตอยู่นั้น คนหาปลาคนหนึ่ง สังเกตรอยงูเลื้อยขนาดใหญ่ จึงรีบวิ่งเข้าไปดูในหมู่บ้าน ตะโกนบอกเพื่อนบ้านว่า อาจารย์ชาเอางูมาบิณฑบาตด้วย ชาวบ้านเมื่อได้ยินดังนั้น ก็กลัวมาก ขากลับจากบิณฑบาตจึงพากันสะกดรอยตามหลวงพ่อชา และภาพที่เห็นก็คืองูจงอางตัวใหญ่กำลังเลื้อยตามท่านเข้าไปในวัดด้วย เช้าวันต่อมาเมื่อชาวบ้านพบหลวงพ่อชาก็พูดกับท่านว่า ท่านอาจารย์ ทำไมท่านเอางูมาบิณฑบาตด้วย ต่อไปนี้จะไม่ใส่บาตรท่านแล้วนะ เพราะกลัวมาก หลวงพ่อชาจึงตอบว่า อาตมาไม่ทราบ อาตมาไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาได้ยังไง ตอนออกไปทุ่งนา ก็ยังเห็นรอยงูเลื้อยทับรอยเท้าของอาจารย์อยู่นี่นา ชาวบ้านก็ช่วยกันต่อว่า แต่หลวงพ่อชาก็ยังยืนยันว่าท่านไม่รู้อยู่นั่นเอง ชาวบ้านจึงพากันมาสังเกต จนในที่สุดพบความจริงว่า งูจงอางตัวนี้เลื้อยตามหลวงพ่อชามาจากวัด พอถึงศาลพระภูมิ ตรงทางเข้าหมู่บ้าน มันก็จะเลื้อยไปรออยู่ที่นั่น จนกระทั่งท่านกลับมาจากบิณฑบาต มันก็เลยตามท่านกลับวัดอีก หลวงพ่อชาเองไม่ได้เห็นงูตัวนั้น แต่ก็สังเกตเห็นว่า มีรอยเลื้อยของงูอย่างที่ชาวบ้านเขาพูดกัน หลังจากนั้นเวลาที่หลวงพ่อชาจะออกจากวัดไปบิณฑบาต ก่อนพ้นเขตวัด ท่านก็จะพูดว่า ไอ้หางกุด อย่าไปบิณฑบาตกับอาตมานะ คนเขากลัวกัน ต่อมาไม่นาน หลวงพ่อก็ได้บอกกับเจ้างูจงอางหางกุดด้วยว่า ให้หลบหนีเข้าไปอยู่ในป่ารกทึบเสียเถิด อย่าออกมาให้คนเห็นอีก เพราะต่อไปวัดนี้จะมีคนมามากขึ้น เขาก็จะกลัวเจ้า หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นงูจงอางหางกุดตัวนี้อีกเลย